ขอนอบน้อมแด่พระพุทธผู้ทรงคุณ ผู้เกื้อหนุนผู้รอบรู้อริยสัจ ผู้ตื่นจากหลับ หลงสังสารวัฏ ผู้รู้ชัดเจนประจักษ์พระสัทธรรม ขอนอบน้อมแด่พระธรรมที่เลิศล้ำ ของที่คว่ำกลับหงายหายครอบงำ ของที่ติดกลับเปิดเผยเส้นถ้อยคำ แม้มืดค่ำยังสว่างส่องทิศทาง ขอนอบน้อมแด่พระสงฆ์ผู้รู้ตาม พยายามด้วยเชื่อมั่นใน
สวัสดีครับ ผมสุรชัย อังคนาสายัณห์ขณะนี้อยู่กับคณะ ผู้ดำเนินการจัดสร้างอุทยานสมเด็จองค์ปฐม ซึ่งมีพันตำรวจเอกสุรพลวิเศษมงคลชัยคุณหมอสมชัยวิเศษมงคลชัย คุณธานดินกระแสโท คุณธาราพัฒน์คุณศรีดา
ครับ
ทุกท่านนะครับ <coughs> ขณะนี้เราอยู่ในโถงใต้ บัลลังก์ของสมเด็จองค์ปฐม ซึ่งอยู่ในตำแหน่งเสาซึ่งเป็นเสาแกนหลักสำคัญ และเป็นห้องโถงที่จะประดิษฐานพระพุทธรูปและวัตถุมงคลอันมีค่าและ มีอานุภาพนะครับ เป็นพุทธบูชาไว้ที่นี้ ซึ่งวันนี้ วันที่ 11 กรกฎาคม 2568 เป็นวันเข้าพรรษา ทางผมและหมู่คณะ ถือโอกาสอันเป็นมงคลนี้ถวาย พระวิสุทธิเทพนะครับ เนื้อโลหะปิดทองทั้งองค์ ไว้ เป็นพุทธบูชา ณสถานที่แห่งนี้สืบต่อไป ซึ่งเป็นพระวิสุทธิเทพที่กับผมเองได้ บูชามาจากโรงหล่อ ซึ่งเขามีอยู่องค์เดียวนะครับ คนหล่อนั้นเป็นช่างฝีมือปั้นเอง แล้วคิดอยากปั้นไว้บูชา แล้วก็หล่อเสร็จไว้ผมไปเห็นแล้วผมเลยขอว่าขอผมไปบูชานะครับ ก็เลยบูชามาตั้งแต่ปี 2547 ครับ นับจนถึงวันนี้ก็ 21 ปี ครับ อยู่ที่บ้านประดิษฐานไว้ที่ห้องพระที่บ้าน ซึ่ง ผมเองก็มีความรักในองค์พระวิสุทธิเทพ แต่ก็เห็นว่าหากอยู่ที่นี่จะเป็นประโยชน์ต่อคนทั้งหลาย รวมทั้งองค์พระวิสุทธิเทพนี้ในส่วนตัวผม ได้ประจักษ์ในเหตุการณ์ที่ทำให้ทราบว่ามีเทพรักษา นะครับ เพราะท่านเมตตาทำสัญญาณอะไรต่างๆ ให้ผมได้รับทราบว่าองค์วิสุทธิเทพนี้ มีเทพผู้มี ฤทธานุภาพรักษาอยู่ และก็ได้ถือโอกาสขอถวายไว้ณอุทยานสมเด็จองค์ปฐมนี้ให้เป็นที่สักการะ แก่ สาธุชนทั้งหลายสืบต่อไปนะครับ วันนี้เป็นวันที่ขอโอกาสทำพิธีมอบนะครับ ให้นะครับท่านพันตุเอกสุรพลวิเศษมงคลชัย ซึ่งเป็นตัวแทนของอุทยานสมเด็จองค์ปฐมเป็นผู้รับมอบนะครับ ในนามผมจะเป็นผู้มอบในนามครอบครัวและญาติธรรมนะครับ คณะศิษย์ของหลวงปู่ครับ ก็ขอเชิญทุกท่านร่วมโมทนา
ร่วมโมทนาเป็นสักขีพยาน
ร่วมโมทนา และท่านทั้งหลายที่ได้เห็นคลิปนี้ขอให้ท่านมีอานิสงส์นะครับ ได้โมทนาได้ถวายมีอานิสงส์ในการถวายพระพุทธปฏิมากร นะครับ ปางวิสุทธิเทพนะครับ ปางนิพพานนะครับ ด้วยกันทุกประการและขอบุญนี้จงเป็นเครื่อง คุ้มครองรักษาให้ท่านทั้งหลายปลอดทุกข์ปลอดโศกปลอดโรคปลอดภัยอันตรายทั้งปวงมีความคล่องตัว ใครมีโรคภัยไข้เจ็บก็ขอให้หายมาลายหายสูญเป็นอัศจรรย์ นะใครที่มีความฝืดเคืองก็ขอให้มีความคล่องตัวในการดำเนินชีวิตและสร้างบุญบารมี มีอายุยืนยาวเกินกว่าอายุขัยปกติของมนุษย์ ในการนี้ตามปรารถนาและบุญนี้จงเป็นมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติแก่ท่านทั้งหลาย หนุนส่งตราบบรรลุถึงซึ่งพระนิพพานเทอญ
สาธุ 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 อนุโมทามิ
ก็สวัสดีครับในโอกาสนี้ก็ขออนุญาตที่จะอธิบายในโอกาสที่ดร.สุรชัยนะครับกับหมู่คณะญาติธรรมได้นำ พระรูปโฉมของสมเด็จองค์ปฐมมาประดิษฐานไว้ณห้องหัวใจของสมเด็จองค์ปฐมซึ่งนี้เป็นห้องนี้ อยู่ในฐานชั้นในสุดนะครับยากที่จะเข้ามาเพราะว่ามีประตู 2-3 ชั้น เพราะเป็นห้องพิเศษสำหรับ วัตถุมงคลและหัวใจขององค์ปฐม ก็มีความปลาบปลื้มยินดีโมทนาสาธุที่ท่านได้มาทำกุศลอันเป็นมหากุศล มหาพลามหานิสังสาให้ผลใหญ่ให้อานิสงส์ใหญ่สุดยอดแห่งบุญที่มีฤทธิ์มากอันใครๆไม่อาจทำเสมอเหมือนได้ เพราะเป็นสิ่งที่ทำได้ยากที่คนทั้งหลายจะทำไม่ได้ เพราะว่าการที่จะสร้างสัมผัสองค์ปฐมที่มาเข้าถึงห้องหัวใจห้องปฐมที่สูง 24 เมตรหน้าตัก 16 ศอกเศษ ก็จะอธิบายให้ท่านที่มาใหม่ได้รับรู้ว่าที่ตั้งอยู่ได้ก็ด้วย กระดูกสันหลังของสมเด็จองค์ปฐมแท่งนี้นะครับ เป็นพระเคยเป็นประดุจกระดูกสันหลังแท่งทองคำของพญาช้างฉัตรทัน พญาช้างจะมีกระดูกสันหลังแท่งเดียวพระพุทธองค์ทุกพระองค์ก็จะมีกระดูกสันหลังแท่งเดียวประดุจแท่งทองคำ และองค์ปฐมนี้เราก็ใส่อาศัย ลักษณะที่พุทธลักษณะของพระองค์ก็มีกระดูกสันหลังแท่งเดียวนะครับ ที่เห็นอยู่นี้จะอยู่สูงเข้าไปถึง ท้ายทอยนะครับพระเศียรขององค์ปฐมเลยนะครับเนี่ย ลักษณะนี้ข้างในนี้ผูกด้วยเหล็กข้ออ้อยหนาจำนวนมาก แล้วพอถึงช่วงที่องค์พระเนี่ยจะมีเหล็ก ย่อไปเหมือนเป็นซี่โครงนะครับ เป็นซี่โครงของพระพุทธองค์ เพราะฉะนั้นแท่งนี้พระองค์พระอยู่ได้ด้วยกระดูกสันหลังนี้ ถ้าเป็นมนุษย์ก็เป็นแหล่งผลิตเม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดขาว แหล่งผลิตสารที่จะหล่อเลี้ยงร่างกายให้ดำรงอยู่ได้ทั้งเลือดทั้งเนื้อทั้งหนังทั้งกระดูกทั้งเส้นเอ็นนั้นท่านผู้ที่ได้มีส่วนในนี้ก็จะมีลักษณะสรีระร่างกายคงกระพันชาตรี ไม่มีสิ่งใดๆใครจะมาทำลายได้เลยนะครับ มีลักษณะเป็นอิติคงคังสรนังคฉามีคงทั้งเนื้อคงทั้งหนังคงทั้งกระดูกคงทั้งเส้นเอ็นสำหรับผู้ที่ได้มีส่วนแห่งการสร้างเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ กล่าวให้ทราบโดยย่อถึงความเป็นมาและกระดูกสันหลังที่ท่านได้พบเห็น พอสังเขปเพื่อให้เป็นความเข้าใจครับขอบคุณมากครับ
หนทาง ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบทางสายกลาง ทุกก้าวย่างด้วยสติและปัญญา ถึงพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ให้มั่นคงตั้งมั่นด้วยศรัทธาพร้อมปัญญาสว่างสิ้นอวิชชาด้วยคุณค่า แห่งพระรัตนตรัย ขอโนบน้อมแด่พระธรรมที่เลิศล้ำของที่คว่ำกลับหงายหายครอบงำของที่ปิดกลับเปิดเผยสิ้นถ้อยคำแม้มืดค่ำยังสว่างส่องทิศทาง ขอโนบน้อมแด่พระสงฆ์ผู้รู้ตาม พยายามด้วยเชื่อมั่นในหนทาง ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบทางสายกลาง